นางสาวนิภาพันธ์ศรีเทพ นางอัจฉยาอ่ำหนองโพ นางสาวนัชชาโชโกหิ นางสาวอมรรัตน์บุญนายืน นางสาวปรัชญาลัยสายสว่าง นางสาวสุนันทาแก้วจันทร์ นางสาวจีรพันธ์สุขหวาน นางสาวสุภาพรสร้างไร่ นางสาวอมรทิพย์ทองสีขาว นางสาววรรณาตันหยง นางสาวเมธินีสุริยะ นางสาวสายฝนข้องหลิม นางกุหลาบจันทาภูล ว่าที่ร้อยตรีหญิงดรุณีจันมน นางสาวประภัสสรพงศร นางสาววันวิสาอนงชัย นางสาวธัญมาศใจตรง นางสาววิไลวรรณคณานันท์ นางสาวกิรณาต้นเพชร นางวาสนาคำลือ นางพัชรพรคามวัน นางสาวนาตยาสลับศรี นางกัญญาพัฒน์ช้างคำ นางสาวกันนิกาบุญมี นางสาวสุทธิดาพึ่งรักษา นางกัลยามอบนรินทร์ นางวาสนาจวงสอน นางดวงกมลรัตนพันธ์ นางกัญจนาผู้ประดับศิลป์ นางสุทธิราบรรจงทอง นางสาวกมลลักษณ์พัชชา นางอำนวยรัตนรักษ์ นางทัศนีมาธนกนก นางพระพรภูสกุลรัตน์ นางยานินบุญมี นางนพรัตน์แดงสะอาด นางวัชรีหงสัง นางสาวนันทิยาสุขสด นางสาววารีตีดาริศ นางสาววีนัสลินสุดใจ นางลัดดาหล่อพิเชียน นางสาวปัทมาศรีสุวรรณวิเชียน นางวิไลลักษณ์อริยชาติ นางสรัญญาดีทูล นางนรินทร์ชารีวัน นายสำราญพิษณุพงศ์ นายนเรศบุตรดี นายเจตนิพัฒน์วาบา นายเจตวันวิไลลักษณ์ นายประกิตอยู่กรุง นายสุพจน์มุริชน นายไพรัตน์หมื่นตูม นายวัชรพลพลวัน นายพนมสุขพลับพลา นายอรุณช่วยนุกูล นายเจษฎาวรรณสาย นายอาจศึกชนะหาร นาย นางสาว